แผนผังการทำงานก่อน ก็คือ Flow Chart นั่นแหละ
ค่ะ
Flow Chart ของการขายของผ่านแพลตฟอร์มเนี่ย ผมก็อันนี้ผมเขียนมาแค่คร่าวๆนะ ที่แบบ เคสที่มันเจอบ่อยๆแล้วกัน
ค่ะ
มีประมาณสี่เคสเนี่ยแหละ ก็เป็นการขายปกติ การขายปกติก็คือไม่มีข้อผิดพลาด
ค่ะ
สินค้าถึงลูกค้า
อ๋อ
ลูกค้ารับ ลูกค้าชอบสินค้าเรา กด
ก็คือออเดอร์เนี่ยสมมติมีคนสั่งเราขายส่งของสำเร็จรับเงินปก่ติใช่ไหมคะ
กดยอมรับสินค้า smooth ใช ใช่ แล้วก็ลูกค้าไม่ได้ส่งคืนของ
ค่ะ
อ่า ส่วนสอง ร้านค้ายกเลิกคำสั่งซื้อเพราะว่าสินค้าหมด
อืม
อืม หรือว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสินค้าในร้านอ่ะ จริงๆอ่ะมันหมดทาง physical อ่ะมันหมดแต่ในระบบเราลืมอัปเดตอะไรอย่างนี้
ค่ะ อ๋อ โอเค ได้ค่ะซึ่งก็คิดว่าหลายร้านเนาะที่เป็นธุรกิจอีคอมเมิร์ซน่าจะสต็อกบนหน้าเว็บที่เราประกาศขายให้กับลูกค้าเนี่ยอาจจะไม่ตรงกันกับทางสินค้าที่อยู่ในคลัง
อ่า <laughs> กับ ของจริง ใช่
เนาะค่ะ
บางทีอาจจะเกิดการลืมอัปเดตหรือว่าอะไรอย่างนี้
ค่ะ
โอเค ต่อส่วนที่สามก็คือผู้ซื้อเนี่ยไม่พอใจในสินค้า แล้วก็แบบเอ้ยไม่ไม่ตรงปก
อืม
ขอส่งคืนดีกว่า
เคลมใช่ไหมคะ
อ่าอะไรอย่างนี้ เพราะว่า
ค่ะ
policy ของแพลตฟอร์มพวกนี้ก็คือส่งคืนได้
อืมค่ะ
ใช่ แล้วแล้วส่งคืนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย <laughs> ใช่ ส่วนอันที่สี่โลจิสติกหรือ Marketplace
ค่ะ
หรือพวก Kerry พวก
อืม
ไปรษณีย์ เจ ที เอ่ออะไรอีกอะแฟชอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาทำสินค้าเราหาย อ่า
อืม
เราจะต้องเอกสาร เราจะต้องเดินยังไง
ได้ค่ะ
ใช่
ซึ่งตรงนี้น้องมอสก็ได้ยกตัวอย่างเป็น Flow Chart ของทั้งสี่รูปแบบเนาะ
ใช
ว่าโมเดลธุรกิจในแต่ละรายการค้าที่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยมีลักษณะการไหลของข้อมูลหรือว่าการทำความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจนี้เนี่ยเป็นประเด็นไหนบ้างนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
่ ครับ อันนี้การขายปกติ อ่า การขายปกติก็จะมีผู้ซื้อ อ่า ให้เลือกให้อ่าน ให้อ่านโฟลว์จากทางซ้ายวนมาแล้วก็เป็นทางขวาเนาะ โอเคครับ
ค่ะ
ก็ผู้ซื้อได้สั่งสินค้ามา สั่งสินค้ามาเสร็จปุ๊บ เขาเวลาเราสั่งสินค้าผ่าน Shopee หรือว่า Lazada
ค่ะ
อะไรเงี้ย ก็คือมันจะเด้งไปหน้าชำระเงินเลยถูกไหม
อืมใช่ที่ปอนเคยสั่ง <laughs>
อ่า เราก็ ลูกค้าก็ ลูกค้าก็จะชำระเงินเลย
ค่ะ
ก็แปลว่าสามเหตุการณ์เนี่ยผู้ซื้อสั่งซื้อแล้วก็ชำระเงินเนี่ยมันจะเกิดขึ้นใกล้เคียงกันมาก
ค่ะ อืม
อ่า พอลูกค้าชำระเงินปุ๊บ track point เกิด
อ่าค่ะ
อ่าเพราะว่าเรา อ่า เพราะว่า track point มันเกิดเมื่อลูกค้าชำระเงิน
ก็คือวันที่ที่เราจ่ายชำระที่ลูกค้าจ่ายชำระให้เราเนาะ
ใช่ ใช่
ค่ะ
อืม แต่ทางนี้ในเรื่องของตัวเงิน physical จริงๆ อ่า ถ้าเกิดไปทางแพลตฟอร์มเขายังไม่ได้โอนให้เรา
ค่ะ
แพลตฟอร์มเขาจะกักไว้ตรงกลางก่อน
อ่า อืม แต่ถ้าประเด็นเนี้ยแม้ว่าเงินจะอยู่ใน
แต่ อ่า
wallet ที่อยู่ของ Marketplace ต่างๆ
wallet อ่า
ก็ถือว่า
ใช่
Tag Point เกิดแล้วใช่ไหมคะ
tag point เกิดแล้วเพราะลูกค้าจ่ายแล้ว
อืมค่ะ
ครับ ทีนี้อ่าลูกค้าจ่ายแล้วเราต้องออกอะไรอ่ะเราก็ต้องออกใบเสร็จ slash ใบกำกับภาษี หรือบางร้านอาจจะออกเป็นใบแจ้งหนี้ก่อน แล้วก็มาตัดออกใบเสร็จ
อา
แล้วก็ slash ใบกำกับภาษีก็ได้
ค่ะ แล้วแต่ว่า
แล้วแต่ว่าจะทำยังไง
เราจะออกเอกสารอะไรก่อน แต่ที่ถูกต้องอะค่ะ ก็คือวันที่เนาะ เราก็จะมายึดตรงวันที่
ใช่ ใช่
บางกิจการอาจจะออกใบแจ้งหนี้ก่อนก็จริง แม้ว่าลักษณะดูเหมือนจะขายสดเนาะ แต่พอเขาออกใบแจ้งหนี้ไปอะค่ะ
ใช่
เรามาดูกันที่วันที่ อาจจะเป็นวันเดียวกันก็ได้ ระหว่างใบแจ้งหนี้กับใบเสร็จรับเงินนะคะ
อืม ใช่
เพียงแค่มีสองฉบับเท่านั้นเอง
มีสองฉบับให้มัน อ่า เดินเอกสารเป็น flow ให้มันดูง่ายๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
อ่า ทีนี้วันที่ของใบเสร็จเนี่ยเราจะต้องเอาเป็นวันไหน ก็เอาเป็นวันที่ลูกค้าสั่งซื้อเลย เพราะว่าถ้าเกิดในทาง Shopee อะเนาะ
ค่ะ
เขา report ที่เขาให้เรามา มันไม่มีวันที่ชำระเงินให้เรา
ค่ะ
อ่าเขาจะมีแต่วันที่ส่งซื้อออเดอร์อ่า
ออเดัอร์ วันที่สั่งซื้อค่ะ
อ่า แต่ว่าสถานะเขาจะบอกเราว่าชำระแล้ว อืมประมาณนี้ก็ออกเป็นวันที่สั่งซื้อเลย
อืม
แล้วก็ร้านค้าก็เอามาแพ็คใส่กล่องนั่นแหละ
ค่ะ
ส่งไปให้ลูกค้า ส่งเสร็จปุ๊บลูกค้าตรวจสอบสินค้า ถ้าเกิดเขาไม่ได้ผิดใจอะไร เขากด
<chuckles>
<laughs> ยืนยันรับสินค้า
ค่ะ
พอยืนยันเสร็จปุ๊บ Marketplace เนี่ยก็จะหักเงินค่าธรรมเนียม ค่าบริการ และค่าขนส่งจากรายการนั้นอ่ะ อ่า
อืม
ไปเก็บเป็นของตัวเอง <laughs> แล้วก็โอนเงินส่วนต่างเป็นยอดสุทธินะให้เราผ่าน
ค่ะ
wallet ของเขา
อืม
อย่าง Shopee เขาก็จะผ่าน
ค่ะ
Shopee Wallet Lazada เขาก็จะผ่าน
ค่ะ
Lazada Wallet อ่า
อืม
แล้วร้านค้าถึงจะสามารถถอนเงินออกมาจาก wallet นั้นนะเข้าธนาคารของร้านค้าได้
อืมค่ะ
ผ่านตัวแพลตฟอร์มหน้าเว็บไซต์ของเขาจะเป็นเอ่อ Seller Center ครับ
ค่ะ
อืม
อืม ก็
ประมาณนี้
จริงๆตรงนี้เนี่ยหลายท่านที่ทำธุรกิจอยู่ตรงนี้แล้วที่เป็นประเภท อีคอมเมิร์ซ แล้วก็ใช้ Marketplace ต่างๆอยู่แล้วเนี่ยอาจจะทราบอยู่แล้วหรือว่าคุ้นชินกับเอ่อวงกลม
อืม
Circle ทางด้านขวามือเนาะ แต่ถ้าเกิดในห้องนี้ท่านใดที่อาจจะเป็นนักบัญชีอิสระนะคะ
ใช่
ที่อาจจะรับทำบัญชีให้กับหลากหลายประเภทธุรกิจ แล้วบังเอิญยังไม่เคยรับทำในส่วนของธุรกิจประเภท อีคอมเมิร์ซ ตรงนี้เนี่ยลักษณะของเขาก็คือหลังจากที่ลูกค้าค่ะเขารับสินค้าแล้ว เขายืนยันไปทาง Marketplace แล้วเนี่ยรายได้ที่ลูกค้าเขาโอนมาให้กับ Marketplace อะค่ะแทนที่เขาจะโอนให้กับผู้ขายเต็มจำนวนเนาะเขาก็ได้มีการหักค่าใช้จ่ายที่เราไปใช้แพลตฟอร์มของเขานะคะ
เต็มเต็มหมดนะ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียม ค่าบริการค่าขนส่ง
ค่าบริการอ่ะ ใช่
ต่างๆนานา ซึ่งแต่ละ Marketplace ก็จะหักไม่เหมือนกันด้วย
ไม่เหมือนกันใช่
อ่าก็แล้วแต่ระหว่างข้อตกลงของผู้ขายที่ไปใช้บริการเนาะกับทาง
ใช่
Marketplace เขามีเงื่อนไขกันยังไงนะคะ พอหักค่าใช้จ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว จำนวนเงินส่วนที่เหลือค่ะเขาถึงจะโอนคืนให้กับทางร้านค้านะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเวลาเราบันทึกรายได้เราก็ต้องบันทึกเต็มจำนวนที่เป็นยอดรายได้ของเรา
ใช่ ใช
อ่าส่วนค่าใช้จ่ายเราก็จะต้องได้รับบิลมาจาก Marketplace เนาะแล้วก็มาบันทึกเท่านั้นเองนะคะโอเคขอบคุณมาก
่ อืม ใช่ แล้วก็บันทึกใช่ ครับ